กลับมาแล้วเหรอ ผมคิดถึงคุณมากเลยนะรู้ไหม
จริงๆ ฉันรู้มานานแล้ว ว่าเพื่อนสนิทของฉัน แอบชอบแฟนฉัน
รู้ว่าการแอบชอบแฟนเพื่อนมันผิด แต่ทำไงได้ ฉันชอบเขาไปแล้ว
เดี๋ยวแฟนฉันมารับน่ะ
ส้ม ผมมารับแล้ว นี่ รู้ไหมอะไร ขนมร้านโปรดคุณไง
ไหนดูสิคะ โห ร้านนี้ต่อคิวนานมากเลยนะ นี่คุณไปซื้อมาได้ไงเนี่ย
ความสุขของคุณ รอนานแค่ไหนผมก็รอได้
ส้ม แฟนแกนี่ดีจริงๆเลยนะ ฉันละอิจฉาแกจริง
แกน่ะ ก็รีบหาคนที่ชอบ แล้วก็มีแฟนได้แล้วนะ งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันนะแก บาย
มาผมถือกระเป๋าให้
ขอบคุณค่ะ
เย็นนี้คุณอยากจะกินอะไรดีอ่ะ
นึกก่อนนะ อะไรดีนะ
ตอนนั้นฉันคิดจริงๆนะ ว่าอยากให้สองคนนั้นเลิกกัน